เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเสี่ยมังกรนะครับวันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียนเสี่ยมังกรกันในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับผม และวันนี้นะก็มีฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกสามคู่จัดหนักจัดเต็มและหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะไปเล่นตามหรือว่าจะอยากจะไปสวนเสี่ยมังกรเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เสี่ยเลยนะครับผมซึ่งในลิงก์นี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นสมัครสามร้อยรับคืนทันทีหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายว่าคุณเสียแค่สองร้อยเนี่ยแต่เครดิตในเว็บที่คุณจะได้เล่นเนี่ยก็มีสามร้อยเท่าเดิมนะครับผม และหากใครสมัครแล้วบอกจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับคุณก็ยังได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับหากใครสนใจจะเล่นคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับ เอาละฮะเรามาเริ่มที่เบลารุสคู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมคู่แรกเนี่ยก็เป็นทางฝั่ง เอฟ ซี มินอันดับที่ห้าเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับบาเต้บริซออันดับที่สิบสี่นะครับทั้งคู่จะเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะครับผมโดยสถิติพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับผมเสี่ยจะหยิบยกไปห้านัดสุดที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางฝั่งบาเต้บริซอฟเนี่ยเอาชนะไปสามนัดด้วยกันนะครับผมส่วน เอฟ ซี มินเนี่ยเอาชนะไปสองนัดนั่นเองครับมาดูห้านัดล่าสุดของ เอฟ ซี มินกันบ้างนะครับผมห้านัดสุดของเขาเนี่ยเอาชนะไปสองนัดด้วยกันเสมอไปสองนัดและนัดล่าสุดเนี่ยไปพ่ายให้กับเอเนเจติกมาหนึ่งนัดนะครับมาดูทางฝั่งห้านัดสุดของบาเต้บริซอฟกันบ้างนะครับบาเต้บริซอฟเนี่ยเอาชนะไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันครับเอาแล้วแล้วจากบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยนะครับผมเสี่ยต้องบอกกันว่าเสี่ยไปดูราคามาแล้วไปทางฝั่งทีมเยือนบาเต้บริซอฟเนี่ยที่ต่อในราคาต่อปอนั่นเองนะครับผมแม่ เอฟ ซี มีเป็นเจ้าบ้านอันดับห้านะแต่ว่าเป็นทางฝั่งบาเต้บริซอฟที่อันดับสิบสี่ที่เป็นทีมเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายต่อนะครับ และถ้าให้เสี่ยวิเคราะห์บอลแบบชัดเจนชัดเจนไปเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่า ทางทีมเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายต่อนะครับผมและผลงานการเป็นทีมเยือนนะครับผลงานเป็นทีมเยือนของเขาเนี่ยเขาแพ้มาถึงสามนัดติดกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้เรียกง่ายว่าสามนัดที่ผ่านมาเขาสะดุดมานะครับผมส่วนผลงานของเจ้าบ้าน เอฟ ซี มินนะครับผมเขารักษามาตรฐานของตัวเองได้ไว้ได้ดีครับผมผลงานในบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งฮะถ้าเทียบกันระหว่างการเป็นเจ้าบ้านกับการเป็นทีมเยือนของทั้งสองทีมเนี่ยก็เป็นดูเหมือนจะเป็นทางฝั่ง เอฟ ซี มินเนี่ยที่ดูดีกว่าดูเหนือกว่าเห็นๆเลยนะครับผมแถมอันดับก็ดูดีกว่าอีกด้วยฮะ และนัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันเนี่ยก็เป็นทางฝั่ง เอฟ ซี มินที่เอาชนะมาได้อีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเชื่อใจทางฝั่ง เอฟ ซี มินมากกว่าครับผมสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้ เอฟ ซี มินเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะบาเต้บริซอฟไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์พอครับวันนี้ส่วนคู่ที่สองนะครับผมจะเป็นทางฝั่ง เอฟ ซี สโมเลวิซี่เนี่ยเปิดบ้านปะทะกับชัคติยอร์นะครับผมอันดับที่สิบนะครับผมอ่าหรือบอกนะ เอฟ ซี สโมเลวิซี่เนี่ยอยู่อันดับที่สิบห้าด้วยกันนะครับทั้งคู่จะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนั่นเองนะฮะ มาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมโดยสถิติที่พบเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยเขาเจอกันเพียงแค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งชัคติยอนเนี่ยที่เหมาเอาชนะสามนัดติดเลยทีเดียวนะครับผมมาดูห้านัดสุดของสโมเลวิซี่กันบ้างนะครับผมโดยสถิติห้านัดสุดของเขาเนี่ยแพ้ไปสามนัดด้วยกันเสมอไปหนึ่งนัดและเอาชนะไปหนึ่งนัดครับมาดูทางฝั่งของชัคติยอกันบ้างนะครับห้านัดสุดของเขาเนี่ยเขาเอาชนะไปสองนัดแพ้ไปสองนัดและเสมอไปหนึ่งนัดครับเอาละฮะแล้วจากบทวิเคราะห์ของเสี่ยในวันนี้นะครับผมเสี่ยต้องบอกก่อนว่าชัคติยอทีมเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายต่อนะครับผมเขาจะต่อในราคาครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับ และจากบทวิเคราะห์ของเสี่ยนะให้เสี่ยวิเคราะห์แบบชัดๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่าสกอร์ที่เขาได้เจอกันเนี่ยจะเป็นทางฝั่งชัคติยอที่ชนะมาตลอด นะครับสามนัดเนี่ยแต่ว่าวันนี้ ฟอร์มของสโมเลวิซี่เนี่ยฟอร์มในบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากเลยนะถึงแม้ว่าห้านัดสุดที่เสี่ยบอกไปเนี่ยจะแพ้เยอะก็ตามครับแต่ว่าเป็นการแพ้กันเป็นทีมเยือนนั่นเองนะครับผมแต่วันนี้จะต้องมาเตะในบ้านสโลเมวิซี่เองเนี่ยโอ้โหสกอร์ในบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งดุดันกันเลยทีเดียวครับผมแต่ภาพมาทางฝั่งการเป็นทีมเยือนของชัคติยอครับผมก็ไม่แพ้กันครับแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยเขาดันไปสะดุดแพ้กับดินาโมเบรสมานะครับผมเรียกง่ายๆว่าถ้าเทียบสกอร์กันแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นทางฝั่งสโมเลวิซี่เจ้าบ้านเนี่ยที่ดูเหนือกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆเลยครับขอเชื่อใจทางฝั่ง เอฟ ซี สโมเลวิซี่ดีกว่าครับผมเพราะว่าชัคติยอนเนี่ยก็เป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกอีกด้วยนะครับผม เสี่ยคิดว่านัดเนี้ยไม่สโมเลวิซี่ชนะก็เสมอนะครับสกอร์ที่เสียค่าเนี่ยเสียให้ เอฟ ซี สโมเลวิซี่เนี่ย เสมอกับชัคติยอนหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม พอเขาต่อครึ่งควบลูกยังไงก็ได้แน่นอนครับถ้าลงสโมเลวิซี่ครับ คู่เบลารุสคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นคู่ระหว่างดินาโมเบรสอันดับที่สิบเอ็ดเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับอิสลอสในอันดับที่หกนะครับผมทั้งคู่จะเตะกันในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมโดยสถิติพบเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ย จะเป็นทางฝั่งดินาโมเบรสเนี่ยที่เอาชนะไปสองนัดครับส่วนอีกสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเสมอทั้งทั้งสามนัดเลยนะครับมาดูทางฝั่งห้านัดสุดของดินาโมเบรสกันบ้างนะครับผมดินาโมเบรสเนี่ยเอาชนะไปสองนัดด้วยกันเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับมาดูทางฝั่งของอิสลอสกันบ้างนะครับผมอิสลอสเนี่ยห้านัดสุดของเขาเนี่ยชนะไปสองเสมอไปสองและแพ้ไปหนึ่งนัดเช่นกันเลยครับผมอ่าแล้วเสียไปดูราคามาเช่นกันนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งดินาโมเบรสเนี่ยที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกนั่นเองนะครับเจ้าบ้านเจ้าบ้านต่อเจ้าบ้านต่อ และให้เสียวิเคราะห์บอลแบบชัดๆไปเลยนะฮะเสียต้องบอกก่อนเลยว่าผลงานการเป็นทีมเยือนของอิสลอสเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเลยนะครับผมโดยเฉพาะห้านัดสุดของเขาเนี่ยการเป็นทีมของเขาเขาไม่ชนะใครมาเลยนะเขาเสมอไปสามนัดและแพ้ไปสองนัดนะครับผมการเป็นทีมเยือนนะตัดภาพมาทางฝั่งการเป็นเจ้าบ้านของดินาโมเบสกันบ้างนะโอ้โหเขาทำผลงานได้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ แข็งแกร่งพอสมควรนะครับผมเรียกได้ว่ารักษามาตรฐานตัวเองไว้ได้ดีนะครับแต่ผลงานที่เขาได้เจอกันเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นทางฝั่งดินาโมเบรสเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีกว่ามาโดยตลอดนะครับผมและผลงานที่เขาชนะตลอดเนี่ยคือผลงานในบ้านอีกด้วยนะครับแล้ววันนี้ต้องเตะในบ้านของดินาโมเบรสอีกด้วยครับอาจจะเป็นบอลแพ้ทางก็ได้ครับผมเพราะฉะนั้นเสี่ยขอเชื่อใจทางฝั่งดินาโมเบรสดีกว่าครับผมสกอร์ที่เสียค่าเนี่ยเสียให้ดินาโมเบรสเนี่ยเอาชนะอิสล็อกไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ของเสี่ยมังกรในวันนี้นะครับหากใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสี่ยด้วยนะครับผม และอย่าลืมนะหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์ของเสี่ยแล้วเนี่ยอยากจะไปเล่นตามหรือว่าเสี่ยไม่ไม่แม่นหรือว่าอยากจะสวนวะอ่ามั่นใจอยากจะสวนหรือมั่นใจที่อยากจะตามก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ที่เสี่ยแปะไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งในลิงก์นี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกเสี่ยมังกรอีกด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับเป็นโปรโมชั่นสมัครสามร้อยรับคืนทันทีหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าคุณเสียแค่สองร้อยแต่เครดิตในเว็บคุณที่คุณจะได้เล่นเนี่ยก็มีสามร้อยเท่าเดิมนะครับและหากคุณสมัครแล้วบอกมาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรนะครับคุณยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับผม ของดีแบบนี้จะพลาดกันได้ยังไงนะครับผมไปสมัครกันได้เลยฮะที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube เสี่ยครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมขอให้ท่านโชคดีครับผมรักษาเนื้อรักษาตัวเองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ